ขออนุญาตถอดนะครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายปิยพันธ์ นิมมานเหมินท์ รองประธานคณะกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคนที่ 3และในฐานะประธาน คณะอนุกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคณะที่ 3ซึ่งมีหน้าที่และอำนาจในการศึกษาติดตามการดำเนินงานของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ขอรายงานผลการศึกษา เรื่องการเก็บค่าธรรมเนียมการตรวจสอบรายงานการเงิน ของหน่วยรับตรวจโดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินดังนี้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเก็บค่าธรรมเนียมการตรวจสอบรายงานการเงินของหน่วยรับตรวจ โดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน 2. เพื่อศึกษาหลักการแนวคิดและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3. เพื่อทราบประเด็นปัญหาและอุปสรรคการเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าว 4. เพื่อให้ ได้บทสรุปว่าการเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าวเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลและชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ สไลด์ถัดไปครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง 1. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 มาตรา 53 กำหนดให้ผู้ว่าการมีหน้าที่และอำนาจในการตรวจเงินแผ่นดินตามนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินและหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน ที่คณะกรรมการกำหนด และตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐรวมทั้ง ตรวจผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการใช้จ่ายเงิน ของหน่วยงานของรัฐ มาตรา 55 นอกจากหน้าที่และอำนาจตามมาตรา 53โทษทีครับมาตรา 54 นอกจากหน้าที่และอำนาจตามมาตรา 53 ให้ผู้ว่าการมีหน้าที่และอำนาจ ตรวจรายงานการเงินแผ่นดินประจำปีงบประมาณ ตรวจบัญชีเงินทุนสำรองเงินตราประจำปี และแสดงความเห็นว่าเป็นไปตามกฎหมายและตามความเป็นจริงหรือไม่ด้วย สไลด์ถัดไปครับ มาตรา 55 การใช้หน้าที่และอำนาจตามมาตรา 53 และมาตรา 54 นั้น ห้ามมิให้ผู้ว่า หรือเจ้าหน้าที่ที่ผู้ว่าการ มอบหมายดำเนินการสอบบัญชีโดยมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากหน่วยรับตรวจอันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ และมาตรา 57 กองทุนพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินประกอบด้วยเงินและทรัพย์สินดังต่อไปนี้ อนุ 2 รายได้จากค่าธรรมเนียมต่างๆในการปฏิบัติงานของสำนักงาน กฎหมายที่เกี่ยวข้องข้อสอบต่อไประเบียบคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินว่าด้วยหลักเกณฑ์การกำหนดค่าธรรมเนียม ตรวจสอบบัญชีและค่าธรรมเนียมอื่นในการปฏิบัติงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2545 ระเบียบเดิม 3. ระเบียบคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินว่าด้วยการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการปฏิบัติงานด้านการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2562 ระเบียบใหม่ สไลด์ถัดไปครับ ข้อสังเกตของคณะ ของสมาชิกวุฒิสภา การออกระเบียบของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินว่าด้วยการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการปฏิบัติงาน ด้านการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2562 ซึ่งคำนวณโดยใช้ฐานจำนวนเจ้าหน้าที่คูณด้วยจำนวนวันที่ตรวจบัญชีคูณด้วยค่าใช้จ่ายการตรวจ และให้หักส่วนลด50%นั้น สามารถดำเนิน การได้ตามกฎหมายหรือไม่ และถือว่าเป็นการดำเนินการโดยยึดหลักธรรมาภิบาลหรือไม่ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่ไปดำเนินการตรวจสอบ ได้รับเงินเดือนจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินอยู่แล้ว แต่กรณีให้สามารถเรียกเก็บค่าใช้จ่าย ในการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ได้อีกนั้นทำให้เจ้าหน้าที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินอาจได้รับค่าตอบแทนซ้ำซ้อนสองทางหรือไม่ สไลด์ถัดไปครับ วิธีการพิจารณา 1. ได้เชิญผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาและกรมบัญชีกลาง มาร่วมประชุมหารือ และชี้แจงข้อเท็จจริง 2. ได้มีหนังสือขอความอนุเคราะห์ข้อมูลไปยังสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจและกรมบัญชีกลาง เพื่อให้ข้อเท็จจริงและแสดงความเห็น สไลด์ถัดไปครับ สรุปผลรายงานการพิจารณาศึกษา จากการพิจารณาบทบัญญัติของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 ข้อสังเกตของสมาชิกวุฒิสภา คำวินิจฉัยของสำนักงานกฤษฎีกา และคำชี้แจงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแล้วคณะกรรมการ กรรมาธิการมีความเห็นดังนี้ 1. ในการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. ที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้มีมติเห็นชอบให้แก้ไขความในร่าง มาตรา 32 วงเล็บ 3 และร่างมาตรา 78 วงเล็บ 2 ซึ่งปัจจุบันคือมาตรา 79 โดยตัดถ้อยคำว่าค่าสอบบัญชีจากหน่วยรับตรวจออก โดยมีเจตนารมณ์เพื่อมิให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เรียกเก็บและนำค่าสอบบัญชีจากหน่วยรับตรวจมารวมเป็นเงินและทรัพย์สินของกองทุนเพื่อการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน ดังนั้นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 จึงมิได้บัญญัติให้อำนาจสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เก็บค่าสอบบัญชีจากหน่วยรับตรวจได้ การที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับการสอบบัญชีตามหน้าที่และอำนาจจากหน่วยรับตรวจจึงไม่อาจทำได้ อีกทั้งเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าว 2. บทบัญญัติตามมาตรา 55 ที่ได้กล่าวแล้ว ห้ามมิให้ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือเจ้าหน้าที่ที่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินมอบหมาย เรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงาน สอบบัญชีตามหน้าที่และอำนาจจากหน่วยรับตรวจไว้อย่างชัดเจน และสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ไม่ต้องการให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เรียกเก็บค่าสอบบัญชีจากหน่วยรับตรวจตามมาตรา 52 และมาตรา 79 ด้วย หน้าที่และอำนาจของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินตามมาตรา 53 และมาตรา 54 ซึ่งรวม ถึงการดำเนินการสอบบัญชีด้วยนั้น เป็นการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจตามกฎหมาย และก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีสำหรับการดำเนินการเหล่านั้นเป็นประจำทุกปีงบประมาณแล้ว สไลด์ถัดไปครับ สำหรับค่าใช้จ่ายตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 55 นั้น น่าจะหมายถึงค่าใช้จ่ายใดๆ ในการดำเนินการเกี่ยวกับการสอบบัญชีของหน่วยรับตรวจนั้นๆซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ย่อมไม่อาจเรียกเก็บจากหน่วยรับตรวจได้อีกตามนัยยะมาตรา 55 ส่วนการขัด กันแห่งผลประโยชน์ตามนัยยะมาตรา 55 นั้น เห็นว่าเป็นการบ่งชี้ชัดเจนว่าการกระทำทั้งหลายตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 55 เข้าลักษณะเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ สไลด์ถัดไปครับ 3. การที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 กำหนดให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และเจ้าหน้าที่ต้องถือปฏิบัติตามข้อกำหนดหลายมาตราในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหลักความเป็นกลาง หลักความเป็นอิสระ หลักความเที่ยงธรรม หลักการปราศจาก อคติทั้งปวงในการใช้ดุลยพินิจหลักธรรมาภิบาล และหลักการขัดกันแห่งผลประโยชน์เป็นการแสดงให้เห็น ความสำคัญและความจำเป็นของปัจจัยเหล่านี้ที่ต้องยึดถือเป็นหลักในการปฏิบัติงาน คู่ควบไปกับการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. ที่ตัดการเรียกเก็บค่าสอบบัญชีเพื่อป้องกันโอกาสสร้างพฤติกรรมในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือประโยชน์ขัดกัน การออกระเบียบให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากการสอบบัญชี จึงเป็นการขัดกับหลักการดังกล่าว และกรณีเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือการขัดกันซึ่งผลประโยชน์หรือไม่ ข้อ 4 มาตรา 32 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 ได้ให้อำนาจสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเรียกเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆในการปฏิบัติงานของสำนักงานได้ โดยออกระเบียบ ที่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินกำหนด ซึ่งคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินได้ออกระเบียบ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินว่าด้วยการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการปฏิบัติงาน ด้านการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2562 แทนระเบียบ ว่าด้วยการเก็บค่าธรรมเนียมพ.ศ. 2545 ที่ใช้อยู่เดิม โดยที่ มาตรา 55 มีเจตนารมณ์ชัดเจนที่ไม่ให้อำนาจสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ในการจัดเก็บค่าใช้จ่ายจากการสอบบัญชี ดังนั้นจึงกล่าวโดยสรุปได้ว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน มีหน้าที่และอำนาจ ในการเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆในการปฏิบัติงานของสำนักงานได้ทุกกรณีตามที่กฎหมายกำหนด แต่ยกเว้นค่าธรรมเนียมประเภทเดียวที่ไม่อาจจัดเก็บได้ คือค่าธรรมเนียมจากการตรวจสอบบัญชี หรืออีกนัยหนึ่งคือค่าใช้จ่ายจากการสอบบัญชี สไลด์ถัดไปครับ 5. อัตราค่าปฏิบัติงาน ที่คิดคำนวณจากตารางแนบท้ายระเบียบคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ว่าด้วยการจัดเก็บค่าธรรมเนียม การปฏิบัติงาน ด้านการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2562 เป็นค่าธรรมเนียมที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เรียกเก็บจากการตรวจสอบรายงานการเงินของหน่วยรับตรวจและนำเงินที่จัดเก็บได้นี้ เข้ากองทุนพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน และนำเงินจากกองทุนนี้ไปจ่ายเป็นค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานให้พนักงานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ถึงแม้ว่าในระเบียบดังกล่าวจะกำหนดให้เป็นการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการตรวจสอบรายงานการเงินของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ก็ตาม แต่การตรวจสอบรายงานการเงินดังกล่าวครอบคลุมถึงการตรวจสอบบัญชีด้วย ดังนั้นรายได้ที่จัดเก็บจากการตรวจสอบรายงานการเงินดังกล่าวจึงมีลักษณะเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ตามนัยยะมาตรา 55 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 สไลด์ถัดไปครับ ข้อเสนอแนะ คณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าการจัดเก็บค่าใช้จ่ายใดๆที่เกี่ยวกับการดำเนินการสอบบัญชี ของหน่วยรับตรวจ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินไม่อาจดำเนินการ ได้ เพราะขัดเจตนารมณ์และข้อห้ามแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 รวมทั้งไม่สอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาล จึงมีข้อเสนอแนะดังนี้ 1. สมควรส่งรายงานการพิจารณาศึกษานี้ ไปยังกรมบัญชีกลางในฐานะฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการ กำกับการตรวจสอบ ซึ่งทำหน้าที่กำกับการตรวจสอบสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตามนัยยะมาตรา 73 และมาตรา 74 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 เพื่อเสนอคณะกรรมการเพื่อพิจารณาต่อไป 2. เห็นควรส่งรายงานการพิจารณาศึกษานี้ไปยังคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อโปรดทราบและพิจารณาต่อไป จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดทราบขอบพระคุณครับ